ปรมาจารย์นักหลอมกระบี่ที่อายุน้อยที่สุดในไต้หล้า ได้กลับมาเกิดใหม่ในร่างเด็กหนุ่มไร้ค่า บนโลกฝึกตน ท่ามกลางผู้แข็งแกร่งที่มากล้น ข้านั้นจะกลายเป็นหนึ่งด้วยชีวิตครั้งใหม่นี้ให้ได้ ทั้งสามคนนี้ถังฮวนคุ้นเคยยิ่ง เด็กหนุ่มร่างสูงท่าทีสง่างามนั้น มีชื่อว่าถังหง เด็กหนุ่มชุดสีดำมีชื่อว่าถังเจียง ส่วนเด็กหนุ่มที่ดูท่าทีอ่อนแอนั้น มีชื่อว่าถังจุ้นเจีย ในเมืองนู่ลั่ง มีตระกูลใหญ่อยู่สามตระกูล โดยตระกูลถังก็เป็นหนึ่งในนั้น ผู้นำตระกูลถัง นามถังเทียนเหริน มีน้องชายอยู่สองคน คือถังเทียนซือและถังเทียนเฟิง ถังหงเป็นบุตรชายคนเล็กสุดของถังเทียนซือ ส่วนถังเจียงนั้นเป็นบุตรชายคนที่สองของถังเทียนเฟิง ส่วนถังจุ้นเจียนั้นเป็นศิษย์ของตระกูลถัง ตัวถังฮวนที่เป็นบุตรนอกสมรสมิได้เป็นความลับแต่อย่างใดในตระกูลถัง ตั้งแต่เล็กจนโต เขามักจะถูกศิษย์ของตระกูลถังดูหมิ่นและรังแกอยู่บ่อยๆ ซึ่งถังหง ถังเจียง และถังจุ้นเจียเองก็เป็นหนึ่งในนั้น ถังฮวนเคยให้คำสาบานเอาไว้ว่า คนที่เคยรังแกเขาจะต้องชดใช้ในสิ่งที่ทำ เพราะเหตุนั้นเขาจึงไม่ย่อท้อในการฝึกฝนมาตลอด10 ปี ถังหง สวะ กล้าถลึงตามองข้างั้นหรือ งั้นก็ดี ข้าจะสั่งสอนเจ้าเสีย เมื่อเห็นว่าถังฮวนใช้สายตาเช่นนั้นมองมาที่ตน ถังหงก็ฉีกยิ้ม พลางแค่นเสียงหัวเราะออกมา ประหนึ่งปลาฉลามที่ได้กลิ่นคาวโลหิต ฝ่ามือของเขาง้างออกแล้วซัดเข้าใส่ที่หัวไหล่ของถังฮวน เช้าวันนี้ในระหว่างทางที่บังเอิญเจอถังฮวน เขาลงมือโดยไม่ได้รู้หนักเบาทำให้อีกฝ่ายตาย พวกถังหงรู้สึกผิดเล็กน้อย จึงได้ลองมาแอบดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อเห็นว่าในตอนนี้ถังฮวนไม่เป็นอะไร ท่าทีของถังหงจึงแปลเปลี่ยนเป็นโอหังขึ้นมาในทันใด ในขณะที่ฝ่ามือกำลังจะสัมผัสเข้าที่หัวไหล่ของถังฮวน ถังหงก็แค่นเสียงหัวเราะออกมา แล้วเกร็งนิ้วมือทั้งห้า หมายที่จะใช้แรงยกร่างของถังฮวนขึ้น แล้วทุ่มลงพื้นให้เหมือนลูกหมาแช่โคลนดังเช่นก่อน ทว่ารอยยิ้มบนใบหน้าของถังหงก็พลันแข็งทื่อขึ้นในทันใด เมื่อฝ่ามือของเขาจับเข้าที่หัวไหล่ของถังฮวน โดยที่ร่างของอีกฝ่ายไม่ขยับเขยื้อนเลยแม้แต่น้อย พลักหลังจากนั้น ถังหงก็รู้สึกเหมือนถูกก้อนหินขนาดใหญ่พันช่างกระแทกเข้าที่ท้อง อวัยวะภายในคล้ายกับถูกบดเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ถังหง ออก เมื่อสิ้นสุดเสียง เขาก็เอามือกุมท้อง ร่างขดงอเหมือนกุ้งต้อม ใบหน้าจองหองนั้นหดเล็กลงเหมือนดอกเบญจมาศ ถังหง เจ้า หมา อัก ถังหงไม่อยากจะเชื่อว่า ถังฮวนจะปล่อยหมัดเข้าใส่ที่ท้องของตน โดยที่ประโยคด่าของเขายังเอ่ยไม่ทันจบ เสียงร้องก็ตีขึ้นมาจากลำคอ ก่อนที่ร่างจะกระเด็นลอยออกไปกลางอากาศ คล้ายจะถูกเมฆหมอกหอบร่างไป โครม ร่างของถังหงตกลงสู่พื้นข้างนอกร้านตีเหล็ก ในปากเต็มไปด้วยดินโคลน ถังเจียง นี่มันเรื่องอะไรกัน ถังจุนเจียข้าไม่ได้ตาฝาดไปใช่หรือไม่ ถังเจียงและถังจุนเจียยืนอยู่ข้างๆ เพื่อที่จะรอดูเรื่องบันเทิง ในตอนนั้นพวกเขาคิดไม่ถึงว่าจะได้เห็นภาพเช่นนี้ พวกเขาทั้งสองตกใจมากจนตาแทบถลนออกมาจากเบ้า โดยในเวลานั้นรอยยิ้มของพวกเขายังไม่ได้หายไป แต่กลับถูกเติมแต่งด้วยสีของความประหลาดใจ ถังฮวนยืนอยู่ใต้ชายคา เขามองดูมือขวาของตัวเองด้วยความตกตะลึงและความแปลกใจ ถังหงและเด็กหนุ่มถังฮวนมีอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน แต่ที่ไม่เหมือนกันก็คือ ถังหงได้เปิดชีพจรวิญญาณแล้ว5เส้น เมื่อเปิดอีกเส้นหนึ่ง เขาก็จะบรรลุระดับยุทธฝึกหัดขั้นที่2ก่อนหน้านี้ตอนที่เจอถังหง เด็กหนุ่มถังฮวนทำได้เพียงแค่ถูกทุบตี โดยที่ไม่มีแม้แต่แรงจะสวนกลับ ครั้งนี้ถังฮวนคิดเอาไว้ว่า ถึงจะถูกต่อยตีจนหน้าบวมเบ่ง เขาก็อยากจะเอาคืนถังหง ถึงแม้ว่าในวันนี้เขาจะเปิดชีพจรวิญญาณได้3เส้นแล้ว บรรลุระดับยุทธฝึกหัดขั้นที่1แต่ระหว่างเขาและถังหงก็ยังห่างกันอยู่2เส้นชีพจรวิญญาณ เขาจึงไม่รู้สึกว่าตนจะเอาชนะถังหงได้ทว่าเขานั้นคิดไม่ถึงเลยว่าเพียงแค่หมัดเดียวก็สามารถทำให้ถังหงมีสภาพน่าอนาถเช่นนั้น แคกแคกในที่สุดถังหงก็ได้สติ เขาคายดินที่อยู่ในปากออกไป พลางยันร่างลุกยืนขึ้น ในตอนนั้นโลหิตก็ไหลออกมาจากรูจมูก ฟันร่วงหล่นลงมาสองซี่ ถังหง เดือดดาล บัดซบ เจ้าหาที่ตายนัก ถังหงแผดเสียงคำราม แล้วจึงชักกระบี่ที่เอวออกมาจากฝัก เขาคิดอยู่แล้วว่าถังหวนต้องโต้กลับ ทว่าแม้จะเตรียมใจ เขาก็ไม่ได้สนใจเลยแม้แต่น้อย เพราะการโจมตีของคนธรรมดาคนหนึ่งมิได้มีผลอะไรกับว่าที่ระดับยุทธฝึกหัดขั้นที่สองเช่นเขา ทว่าเหตุการณ์เมื่อครู่กลับให้ความรู้สึกอัปยศอย่างยิ่ง ตนได้ถูกเด็กที่ตัวเองรังแกมาหลายปี ต่อยจนร่างกระเด็น ในตอนนั้นถังขงรู้สึกร้อนเผาขึ้นมาบนใบหน้า ดวงตาทั้งสองเบิกกว้างด้วยโทสะ เขาอยากจะต่อยหน้าเด็กหนุ่มที่อยู่ตรงหน้าเสียอย่างอดไม่ได้ เมื่อเดินออกไป2-3ก้าวถังหงก็รู้สึกเจ็บปวดแปลบขึ้นมาที่ท้อง ทว่าเขายังอดทนแล้วถือกระบี่ยาวพุ่งเข้าใส่ถังหวน ถังหงค้อนดาวตก ดวงตาของถังหงแดงก่ำพลางแผดเสียงคำรามลั่น แขนยกขึ้น ตวัดกระบี่ยาวที่อยู่ในมือ ลงมาอย่างรุนแรงประหนึ่งค้อนเหล็ก พุ่งตรงไปยังถังหงอย่างรวดเร็วราวกับดาวตก ทั้งยังมีเสียงหวีดร้องโต้ลมแผดดังลั่น ค้อนดาวตกนี้แม้จะมีชื่อว่าขอน ทว่ามันไม่ใช่วิชาขอน แต่เป็นเคล็ดวิชากระบี่แขนงหนึ่ง ในทักษะการต่อสู้ระดับต่ำของตระกูลถัง ค้อนดาวตกถือว่าเป็นวิชาที่ไม่เลว ความพิเศษคือความหนักและความเร็ว กระบี่ที่หนักดั่งค้อนทั้งยังรวดเร็วประหนึ่งดาวตก ถังหงได้ฝึกฝนวิชานี้มาหลายปี และทำให้เขาเชี่ยวชาญเป็นอย่างดี เมื่อชาติก่อน ถังฮวนไม่เคยลงมือกับใครมาก่อน ทว่าหลังจากที่เกิดใหม่ในชาตินี้ เขาก็ยังไม่ทันที่จะฝึกฝนทักษะการต่อสู้ ถึงแม้ว่าเด็กหนุ่มถังฮวนจะเคยเรียนวิชาหมัดมา แต่ก็มิได้มีอานุภาพอะไรเท่าไหร่นัก ซึ่งมันไม่อาจนำมาใช้ประมือกับศัตรูได้ อีกทั้งยังไม่อาจใช้มือเปล่ามาปะทะกับกระบี่ที่แหลมคม ถังหงยื่นกระบี่ยาวออกมา ก็พลันทำให้ถังฮวนรู้สึกประหม่าขึ้นมาอย่างอดมิได้ แต่เขาก็ไม่มีเวลาที่จะคิดอีกแล้ว เขาก้าวฝีเท้าถอยหลังไปข้างโต๊ะไม้ ทว่าในตอนนั้นถังหงก็ได้ก้าวฝีเท้าพุ่มทะยานเข้ามา พร้อมกับกระบี่ ถังหวนสัมผัสได้ถึงไอเย็นที่แผ่ซ่านออกมาจากกระบี่ยาว จนทำให้ขนทั่วร่างลุกชันขึ้น ถังหงบันดาลโทสะยิ่ง เขาได้ใช้อาวุธและยังลงมืออย่างไม่ปราณี หากอีกฝ่ายถูกการโจมตีนี้ทะลวงเข้า หากไม่ตายก็ต้องเจ็บหนัก ถังหวนเหลือบมองดาบยาวที่วางอยู่บนโต๊ะ ก่อนที่จะหยิบมันขึ้นมาโดยไม่ลังเล แล้วใช้ดาบนั้นต้านกระบี่ยาวถังหงที่พุ่งเข้ามา ในขณะที่จับดาบเล่มนั้น ถังหวนก็สัมผัสได้ว่า ปราณแท้ที่อยู่ภายในชีพจรวิญญาณทั้งสามเส้น ได้ถูกขับเคลื่อนหลั่งไหลไปรวบอยู่ภายใน เตาสวรรค์เก้าสุริยันอย่างรวดเร็ว แล้วจากนั้นมันได้ถูกปลดปล่อยออกมาจากปากเตาสำริดประหนึ่งภูเขาไฟพวยพุ่ง และมันก็ได้ไหลผ่านทางแขน แทรกซึมเข้าไปในดาบยาว ประกายไฟสว่างแลบ ใบดาบปะทะเข้ากับกระบี่ แคร่ม เสียงใสของโลหะกระทบกัน ดังสะท้อนออกมา กระบี่ยาวถูกปะทะจนแฉลบไปด้านข้าง พร้อมกับร่างของถังหง ถังหง ตะลึง ปราณแท้ หลังจากที่ทรงตัวกลับมาได้ ถังหงก็อ้าปากกว้างด้วยความตกตะลึง ในขณะที่กระบี่และดาบประสานกัน เขาสัมผัสได้ถึงแรงพลังที่หนักหน่วงกดทับเข้ามา จนทำให้แขนของเขาด้านชา เสียจนกระบี่แทบหลุดออกจากฝ่ามือ อึ้งไปได้ครู่หนึ่ง สีหน้าถังหงก็แปรเปลี่ยนเป็นอัปลักษณ์ ถังหงมีหน้าล่ะ เหตุใดถึงได้โอหังนัก ที่แท้ก็เพราะว่ามีปราณแท้นี่เอง ดูเหมือนว่าเจ้าจะเปิดเส้นชีพจรวิญญาณได้แล้วอย่างนั้นสินะ ทว่าเจ้าคิดหรือว่าปราณแท้เพียงแค่น้อยนิดจะทำให้เจ้าสามารถประมือกับข้าได้ เจ้าสวะ คุกเข่าลงให้ข้าเสีย คำพูดอันจองหองเปล่งออกมาจากปากของถังหง จากนั้นข้อมือก็สั่นไหว กระบี่ยาวประกายสีเขียวอ่อน พุ่งออกไปยังเอวด้านซ้ายของถังหวน กระบี่นั้นได้ใช้ทักษะการต่อสู้ระดับต่ำอย่างค้อนดาวตกออกมาอย่างเต็มกำลัง ไม่ใช่แค่มีพลังที่หนักอึ้ง ทั้งยังรวดเร็วยิ่งประหนึ่งสายฟ้า การป้องกันที่สำเร็จเมื่อครู่นั้นทำให้ถังฮวนตกตะลึงยิ่ง ยังไม่ทันจะได้สติกลับคืนมา เมื่อเห็นว่าถังหงพุ่งกระบี่ออกมาอีกครั้ง หัวใจของถังฮวนก็พลังสั่นไหว เพราะกระบี่นั้นเร็วมากเกินไป ลมกระบี่ที่คมกริบพวยพุ่งออกมาที่เอว จนทำให้เสื้อผ้าของเขานั้นขาดออกจากกัน ในตอนนั้นถังฮวนไม่มีเวลาที่จะคิดมากอีกต่อไป เสียงคำรามเปล่งดังออกมาสนั่นลั่น เขาไม่ได้หลบคมกระบี่ของถังหง ทว่ากลับยกดาบยาวที่อยู่ในมือขึ้นมา ใบดาบที่ยาวกว่าครึ่ง ฟันลงไปที่กลางกระโหลกของถังหง ในช่วงเวลาหน้าสิวหน้าขวานนั้น ถังฮวนได้ตัดสินใจเลือกที่จะบาดเจ็บด้วยกันทั้งสองฝ่าย ถังหง บัดศพ ถังหงที่เห็นดังนั้น เขาก็แผ่เสียงออกมา กระบี่ของเขาที่พุ่งออกไปนั้น ต้องทำให้เอวของถังฮวนเกิดรอยแผลขนาดใหญ่เป็นแน่ ทว่าดาบของถังฮวนที่ฟาดฟันลงมา หมายที่จะผ่ากะโหลกของเขาให้ผ่าเป็นสองส่วน เขาอายุยังเยาว์วัยนัก ทั้งยังมีอนาคตไกลในภายภาคหน้า เขาจะยอมมาจบชีวิตลงเช่นนี้หรือ ถังหงรีบถอยหลังไปอย่างไม่ลังเล พลางเปลี่ยนทิศทางกระบี่ พุ่งเข้ามาหาดาบยาว แคร้ง ดาบและกระบี่ได้เข้าปะทะกันอีกครั้งหนึ่ง พลังที่แข็งแกร่งยิ่งส่งสะท้อนออกมา ถังหงแผ่เสียงร้อง อัก ออกมาด้วยความตกตะลึง ภายในมือของเขาทั้งเจ็บทั้งชา จนจับกระบี่ยาวเอาไว้ไม่อยู่ กระบี่ก็พลันร่วงหล่นลงสู่พื้น จากนั้นถังหวนก็พุ่งเข้ามาแล้วโจมตีออกไป ในครั้งนี้เหมือนกับว่าเขาได้ใช้พลังทั้งหมดที่มี ระดับพลังนั้นแตกต่างจากเมื่อก่อนอย่างสิ้นเชิง ภาพที่ปรากฏขึ้นนั้นทำให้ถังเจียงและถังจุนเจียถึงกับอ้าปากค้าง ถังหง สั่นเครือ เจ้า เจ้า ปราณแท้ของเจ้า ถังหงไม่อยากจะเชื่อสายตาของตัวเอง เขาทั้งโกรธทั้งเบิกตากว้าง มองถังหวนด้วยความตกตะลึง เมื่อครู่ในตอนที่ดาบกระทบกับกระบี่ เขาสัมผัสได้ถึงปราณแท้ของถังหวนอีกครั้ง อีกทั้งยังรู้สึกชัดเจนยิ่งกว่าครั้งก่อนเสียอีก ที่ทำให้ถังหงไม่อยากจะเชื่อ นั่นก็คือความแข็งแกร่งแห่งปราณแท้ของถังหง ที่ราวกับว่าได้อยู่ในขีดจำกัดสูงสุดของระดับยุทธฝึกหัดขั้นที่หนึ่งแผ่นดินหลงเย่า ระดับยุทธฝึกหัดขั้นที่หนึ่งอายุ 16 ปี นั้นมีให้พบเห็นกันอยู่ทั่วไป แต่ที่น่าประหลาดใจก็คือ ถังหวนเป็นแค่คนสามัญทั่วไป แล้วจู่ๆเขาบรรลุระดับยุทธฝึกหัดขั้นที่หนึ่งที่เก่งกาจเช่นนี้ ในเวลาไม่ถึง1วันได้อย่างไร ถังหวนฝึกฝนมาตั้งหลายปี แต่วันนี้เปิดชีพจรวิญญาณได้หนึ่งเส้นก็มิใช่เรื่องแปลก แต่เขาสามารถเปิดชีพจรวิญญาณ3เส้นในวันเดียว หรืออาจจะเป็น4เส้นหรือ5เส้นก็เป็นได้ เพียงระยะเวลาสั้นๆ1วัน ปราณแท้ของถังหวนก็ได้แข็งแกร่งขึ้นยิ่งกว่าเขาที่ฝึกมานานนับหลายปี เมื่อครั้งแรกนั้นยังไม่แปลกใจเท่าไหร่ ทว่าครั้งที่สองนี้เมื่อลองมาประเมินคุณสมบัติของปราณ เขาไม่ใช่แค่ไม่สามารถทำให้อาวุธของอีกฝ่ายหลุดออกจากมือ ทว่ากลับเป็นกระบี่ของตัวเองที่ถูกโจมตีจนหลุดลอยออกไป ถังหง อึ้ง นี่มันอะไรกัน ถังหงอ้าปากค้าง ความคิดที่อยู่ในหัวสมองประจักษ์ขึ้นมาอย่างห้ามไม่ได้ สีหน้าของถังหวนกลับเต็มเปี่ยมด้วยความปีติ เท้าของเขาย่างออกไป ก่อนที่จะกระชับฝ่ามือแน่น แล้วปล่อยหมัดออกไป ใส่อกของถังหง ในเวลานั้นถังหงเพิ่งจะได้สติกลับคืนมา ทว่าเขาจะหลบก็ไม่ทันการเสียแล้ว พลัก ปราณแท้พรั่งพรูออกมาจากกำปั้นของถังหวนอีกครั้งหนึ่ง ถังหงได้ถูกหมัดนั้นซัดเข้าใส่ จนร่างกระเด็นลอยออกไป ประหนึ่งว่าวที่ขาดออกจากสายป่าน ซึ่งในครั้งนี้เขาไม่สามารถที่จะลุกยืนขึ้นมาได้ เขาเอามือทาบอก พลางแผ่เสียงร้องออกมาอย่างไม่หยุด ถังเจียง ถังจุ้นเจีย ตกใจสุดขีด พี่หง ถังเจียงและถังจวินเจียที่เห็นดังนั้น พวกเขาก็แผ่เสียงร้องออกมา ก่อนที่จะรีบพุ่งทะยานเข้าไปข้างร่างของถังหง ทว่าในขณะที่กำลังจะพยุงร่างของถังหงขึ้นมานั้น พวกเขาก็พบกับสิ่งผิดปกติ หลังจากที่ถังฮวนโจมตีใส่ถังหง เขาก็พุ่งเข้ามาหาพวกเขาด้วย ถังเจียง ลงมือพร้อมกัน ถังเจียงและถังจวินเจียทั้งตกใจทั้งโกรธ จึงได้ชักกระบี่ยาวออกมาอย่างไม่รีรอ ไม่ถึง1วัน เด็กหนุ่มที่สามารถจัดการได้ง่าย โดยไม่จำเป็นต้องใช้ปราณแท้ แต่จู่ๆเขาก็มีปราณแท้ขึ้นมา ทั้งทุกสิ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ขนาดถังหงที่เปิดชีพจรวิญญาณตั้ง5เส้น แม้จะได้ใช้อาวุธยังต้องนอนหมอบอยู่กับพื้นอย่างน่าอนาถเช่นนั้น พวกเขาทั้งสองที่เปิดชีพจรวิญญาณได้เพียง4เส้น แน่นอนว่าจะต้องมิใช่คู่มือของเด็กหนุ่มมิใช่เพียงจะต้องร่วมมือกันเท่านั้น ถึงจะพอมองเห็นชัยชนะขึ้นมาบ้าง ทว่าไม่นานนัก พวกเขาก็รับรู้ว่าคำว่าชนะมันมีอยู่เพียงแค่ในห้วงคำนึงของพวกเขาเท่านั้น โครม โครม ไม่ถึงชั่วครู่ ร่างเงาทั้งสองร่างก็ล้มลงตรงข้างกายของถังหง ก่อนที่จะมีเสียงร้องโอดโอยดังขึ้นมาไม่หยุด กระบี่ยาวตกลงอยู่บนพื้นดิน ถังหง เจ็บปวด โกรธแค้น บัดซบ เจ้า ถังหงที่เห็นดังนั้นก็ยิ่งเกิดโทสะมากยิ่งขึ้น เขาแผดเสียงด่าทอออกมา ทว่าในเวลานั้นเขาก็พบว่าถังหวนได้มาหยุดอยู่ตรงหน้าของเขา แต่ทว่าประโยคหลังนั้นกลับอุดตันอยู่ในลำคอมิได้ถูกเปล่งออกไป รองเท้าผ้าสีดำเตะเข้าใส่หน้าของเขา พื้นรองเท้าฟาดเข้าบนใบหน้าอย่างจัง หัวทั้งหัวแทบจะระเบิด ถังหวน เจ้าขยะ ปากสุนัขย่อมคายงาช้างออกมาไม่ได้แท้ๆ แต่ยังกล้าจองหองเช่นนี้อีก ถังหวนออกแรงที่ฝ่าเท้า พลางแผดเสียงสบถออกมา ถังหง โกรธ อับอาย บัดซบ ข้ามีสิทธิที่จะจองหอง แล้วเจ้ามีอะไร ถึงเจ้าจะเอาชนะข้าได้แล้วยังไงล่ะ เจ้ากล้าฆ่าข้าอย่างนั้นหรือ ถังเจียงและถังจวินเจียเรียบเสริม นั่นสิ ถึงจะให้ความกล้าเป็นร้อยเท่า มันก็ไม่กล้าทำอะไรพวกเราหรอก มันไม่กล้าที่จะฆ่าพวกเราหรอก พวกเขาไม่ได้เจ็บหนักเท่าถังหง แต่ก็ไม่กล้าที่จะยันตัวลุกขึ้นมา เพราะกลัวว่าจะถูกเตะซ้ำอีกครั้ง ถังหวน ยิ้มเย็น ตอนนี้จริงอยู่ที่ข้าไม่กล้าฆ่าพวกเจ้า ทว่าข้ามีวิธีที่จะจัดการกับพวกเจ้า ถังหวนแสยะยิ้ม สีหน้าแปลเปลี่ยนเป็นความประหลาดใจ ถังหวน อย่างเช่น ถอดเสื้อผ้าทั้งหมดของพวกเจ้าเสีย แล้วก็เอาไปมัดติดกับแม่หมู นี่เรียกว่าอะไรนะ ทหารหมู ที่นี่ทวีปหลงเย่าที่มีทหารหมูถือกำเนิดขึ้นมาถึง3คน คงจะสร้างชื่อเสียงโด่งดังมิใช่น้อย ถังหง หน้าเปลี่ยนสี เจ้ากล้าเงินหรือ สีหน้าของถังหงเปลี่ยนเป็นสีขาว จากนั้นเขาก็แผดเสียงร้องคำรามออกมา ถังเจียงและถังจวินเจียเองก็ตกใจหน้าเปลี่ยนสี เพียงแค่คิดภาพที่ตนถูกเปลื้องผ้า แล้วเอาก้นที่เปลือยเปล่าขึ้นขี่บนตัวหมู ก็ทำให้พวกเขานั้นตัวสั่นขึ้นมาอย่างอดไม่ได้ หากถังฮวนทำเช่นนั้นจริงๆ พวกเขาคงจะกลายเป็นตัวตลกของเมืองนู่ลั่ง แล้วพวกเขาจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ถังฮวน ยิ้มมุมปาก พวกเจ้าคิดว่าข้ากล้าหรือไม่ ถังฮวนย่อตัวลง พลางหัวเราะ และเอาฝ่ามือแตะลงที่ใบหน้าของถังหง ถังหงเงยหน้าขึ้นมองอย่างอดไม่ได้ ถึงแม้ว่าใบหน้าของถังฮวนจะเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ทว่าสายตาของเขานั้นกลับไม่ได้ยิ้มเหมือนกับบนใบหน้าเลยแม้แต่น้อย เขากล้า ถังหงตัวสั่นเทาขึ้นมาอย่างห้ามไม่ได้ เขาไม่กล้าแม้แต่จะด่าอะไรออกมา คำที่อยู่ในลำคอกล้ำกลืนลงไปข้างในท้อง ภายในแววตาฉายสีความหวาดกลัวขึ้น ถังเจียงพยายามยิ้มประจบ ถังฮวน พวกเราทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นพี่น้อง ไม่มีเหตุจำเป็นอะไรที่ต้องทำเช่นนั้นนี่ ถังฮวน พี่น้อง ข้าไม่มีพี่น้องขยะแบบพวกเจ้า
หลังจากนั้นถังฮวนก็ลุกยืนขึ้น แล้วใช้ดาบแตะลงบนหน้าของถังหง
ถังฮวน เริ่มเลยเถอะ พวกเจ้าอยากจะถอดเอง หรือจะให้ข้าช่วยพวกเจ้าถอด
ถังเจียง เสียงสั่น พยายามประนีประนอม ถังหง ค่อยๆพูด ค่อยๆจา เจ้า ถังเจียงยังไม่ทันที่จะกล่าวเสร็จ เขาก็เห็นถังหงถูกยกขึ้นมา ก่อนที่จะมีเสียงเสื้อผ้าถูกกระชากหลุดออก ไม่กี่อึดใจ ถังหงก็ได้ถูกเปลื้องผ้าจนหมด เมื่อสัมผัสได้ถึงความหนาวเย็น ถังหงก็เพิ่งจะรู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น ในตอนนั้นเขาก็แผดเสียงร้องดังออกมา เหมือนกับเด็กสาวที่ถูกข่มขืน ถังฮวนหัวเราะเบาๆ ฝ่ามือยังคงขยับอย่างไม่หยุด ไม่นานนัก ถังเจียงและถังจวินเจียก็ได้ถูกเปลื้องผ้าจนหมดเหมือนกันกับถังหง พวกเขาทั้งสามคนชิดร่างเข้าหากัน ด้วยใบหน้าที่แดงด้วยความอับอายและโทสะ สายตาคู่หนึ่ง กวาดมองไปที่ร่างของพวกเขาทั้งสาม จากนั้นถังฮวนก็ฉีกยิ้มออกมาอย่างไม่แยแส ดาบยาวเงาวับ แตะที่ก้นของถังหง พลานกล่าวออกมาอย่างเจ้าเล่ห์ถังหง เอาละพวกเจ้าไสหัวไปได้แล้ว หากให้พวกเจ้าไปขี่แม่หมู เกรงว่าคงจะเป็นความอัปยศต่อแม่หมูเป็นแน่ ถังหง หน้าแดงขบเขี้ยว เจ้า เจ้ากับข้าไม่จบแค่นี้แน่ ความเจ็บปวดในหัวใจประจักษ์ขึ้นมาอีกครั้ง ใบหน้าของถังหงเป็นสีแดงก่ำพลานขบฟันกรอด แผดเสียงกล่าวด้วยโทสะ ถังฮวนทำท่าทีเหมือนกับไม่ได้ยิน พลานกล่าวพึมพำออกมา ถังหง แม่หมูไม่ได้ แต่แม่ไก่น่าจะเหมาะสม งั้นไปเอาแม่ไก่สัก3ตัวกลับมาดีกว่า น่าจะสะดุดตาน่าดู ถังเจียงถังจวินเจีย หน้าซีดพร้อมกัน
ถังฮวนสั่ง รีบไปเร็ว
เพียงแค่ได้ยินคำพูดนั้น ถังเจียงและถังจวินเจียก็สะดุ้งสุดตัว พวกเขารีบเอามือปิดของลับของตนเอาไว้ พลางเดินขนาบซ้ายขวาถังหง แล้วหนีไปอย่างรวดเร็ว ไม่กล้าหันกลับมามองแม้แต่น้อย
ถังฮวนในที่สุดก็ได้ระบายความโกรธเสียที ถังฮวนหัวเราะออกมาอย่างสำราญอุรา เมื่อได้ยินเสียงของเขา พวกถังหงต่างก็พากันวิ่งหนีให้เร็วขึ้น เพียงไม่นานเงาร่างของทั้งสามก็อันตรธานหายไปจากมุมด้านข้างเสียแล้ว บทเรียนครั้งนี้จะต้องประทับตราตรึงไปชั่วชีวิต จนพวกเขายากจะลืมเลือนเป็นแน่ แต่ทว่าหลังจากหัวเราะไปแล้ว ใบหน้าของถังฮวนก็กลับปรากฏแววจริงจังขึ้นมา ทั้งสามจะกลับไปยังบ้านสกุลถังอย่างไรนั้น เขาไม่ได้ใส่ใจเลยแม้แต่น้อย สิ่งที่เขาครุ่นคิดอยู่ในยามนี้ คือเรื่องในภายภาคหน้าต่างหาก ถังหง ถังเจียง และถังจุนเจีย ได้รับความอัปยศอับอายเช่นนี้ จะยอมรามือง่ายๆเชียวหรือ อย่างเร็วก็วันสองวัน อย่างช้าก็4-5 วัน พวกเขาจะต้องหวนกลับมาแก้แค้นเป็นแน่ เมื่อตอนยามหมิ่นพวกเขานั้น ถังฮวนก็ได้คาดการเอาไว้แล้วสำหรับเรื่องนี้แล้ว เขาไม่ใคร่จะเป็นกังวลมากนัก ก่อนที่ชายแก่ช่างตีเหล็กจะไปจากเมืองนู่ลั่ง ก็ได้ทิ้งของอย่างหนึ่งไว้ให้เขา และตามที่ชายชราได้บอกเอาไว้ ขอแค่ไม่ผ่านพบเข้ากับผู้แข็งแกร่งที่สุดบนโลกใบนี้ สิ่งนั้นย่อมสามารถช่วยเหลือเขาให้ผ่านพ้นความยากเย็นทั้งมวลไปได้ ถังฮวนเชื่อมั่นว่า ชายแก่ช่างตีเหล็กผู้นั้น ไม่มีทางที่จะนำเรื่องเช่นนี้มาพูดล้อเล่นอย่างแน่นอน เขาได้คิดหาทางออกเอาไว้แล้ว หากถึงคราวที่ไม่อาจอยู่ในเมืองนู่ลั่งได้อีกต่อไปจริงๆ ก็จะเดินทางไปยังเมืองเทียนจู้ ในทวีปหลงเย่า มีสามแว่นแคว้นอันยิ่งใหญ่ ต้าถัง โหมหวิน และซาหลง เมืองนู่ลั่งแห่งนี้ตั้งอยู่บนชายฝั่งทะเลทางตะวันออกของแคว้นต้าถัง ห่างจากทิศตะวันตกของเมืองนู่ลั่งออกไปพันลี้ ก็คือเมืองเทียนจู้ ซึ่งตั้งอยู่ตรงทางเชื่อมของทั้งสามแคว้นใหญ่ เมืองเทียนจู้นั้นเป็นคูเมืองที่ใหญ่ที่สุดในทวีปหลงเย่า อีกทั้งอยู่เหนือข้อพิพาทใดๆทั้งปวงมิได้ขึ้นตรงต่อแคว้นใดแคว้นหนึ่ง ตระกูลถังถือได้ว่าเป็นตระกูลใหญ่ในเมืองนู่ลั่ง แต่ก็มิกล้าที่จะทำการสิ่งใดโดยพลการในเมืองเทียนจู้ หากยึดตามความคิดของเด็กหนุ่มอย่างถังฮวนแล้ว ก็ย่อมคิดอยากจะกำจัดทั้งสามคนที่รังแกตนมานานหลายปีให้สิ้นซาก แทบจะขาดใจ อย่างน้อยที่สุดก็ต้องทำให้พวกเขาพิกลพิการไป ที่เขาไม่ลงมืออย่างโหดร้ายนั้น เพราะไม่ต้องการที่จะต่อกรกับตระกูลถังเร็วเช่นนี้ แต่สักวันเขาจะต้องทำให้คนตระกูลถังที่เคยดูถูกและข่มเหงรังแกเขามาก่อน ได้รับบทลงโทษอย่างสาสม โดยเฉพาะหญิงชั่วแห่งตระกูลถังผู้นั้น จะต้องทำให้นางมาคุกเข่าคำนับ ขอขมาต่อหน้าหลุมฝังศพของมารดาให้จงได้ ถังฮวนจิตใจตั้งมั่นอย่างรวดเร็ว พกดาบยาวสามเล่มและปิดร้านให้เรียบร้อย ก่อนจะก้าวเดินออกไป ร้านตีเหล็กตั้งอยู่ที่ชานเมืองทางตอนเหนือของเมืองนู่ลั่น ทำเลที่ตั้งค่อนข้างห่างไกลนัก บ้านเรือนที่อยู่ใกล้ที่สุดก็ห่างออกไปถึงหลายร้อยเมตร และร้านอาวุธที่ใกล้ที่สุดก็ต้องใช้เวลาเดินทางถึง1 เคอ ไปกลับต้องใช้เวลามากกว่าครึ่งชั่วโมงเลยทีเดียว สุดท้ายแล้ว ถังฮวนก็คลำทางในยามราตรีอันมืดมิด กลับมายังร้านตีเหล็ก หลังจากเจรจาก็ขายดาบยาวสามเล่มนั้นในราคา3เหรียญทองมาได้ เมื่อกินอิ่มหนำสำราญไปมื้อหนึ่งแล้ว ก็ได้ซื้อข้าวสารหนึ่งถุง และผักที่อยู่ได้หลายวันกลับมา เพียงเท่านี้เหรียญทองเหรียญหนึ่งก็ปลิวไปแล้ว ด้านหลังร้านเป็นลานเล็กๆ ด้านข้างลานมีห้องพักอยู่สองห้อง ห้องหนึ่งเป็นของช่างตีเหล็กเฒ่า ส่วนอีกห้องหนึ่งเป็นของเขา ถังฮวนเดินเข้าห้องไป สิ่งแรกที่ทำหลังจากจุดเทียนให้แสงสว่าง ก็คือหยิบสิ่งของชิ้นหนึ่งที่มีรูปร่างคล้ายป้ายหยกสีแดงสด ออกมาจากตู้เล็กๆ บนหัวเตียง กว้างประมาณ 3 นิ้วมือ ยาว 3 นิ้ว ทั้งสองด้านของป้ายหยกล้วนแกะสลักด้วยลวดลายที่สวยงามประณีต ด้านหน้าป้ายหยก ตัวอักษรที่ประกอบขึ้นจากลวดลายสลัก คงเป็นอักษร จง ของโลกใบนี้ ส่วนรอบข้างตัวอักษรประดับด้วยลายสลักกำมะหยี่สีทอง ลายสลักด้านหลังถือว่ามีความซับซ้อนมากขึ้น ดูคล้ายกระบี่ ดาบและค้อนที่พาดไขว้กันอยู่ และด้านล่างของกระบี่ ดาบและค้อนนี้ก็มีเปลวไฟที่ลุกไหม้โชติช่วง ป้ายหยกชิ้นนี้ก็คือสิ่งที่ชายแก่ช่างตีเหล็กทิ้งไว้ให้ ตามที่ชายแก่ช่างตีเหล็กได้บอกไว้ เมื่อครั้นพบเจออันตรายให้กดไปยังตัวอักษรจง และปาฏิหาริย์ก็จะปรากฏขึ้น ในอดีตเด็กหนุ่มผู้นั้นไม่เคยคิดใส่ใจมาก่อน ทว่าในยามนี้ถังอวนกลับรู้สึกว่าตัวตนของช่างตีเหล็กเฒ่าผู้นั้น ดูเหมือนจะไม่ธรรมดาอย่างที่เห็นเสียแล้ว ในความทรงจำของถังฮวนจำความได้ว่าทุกๆช่วงเวลาหนึ่ง ชายแก่ช่างตีเหล็กมักจะออกจากเมืองนู่ลั่งไปแทบทุกคราม ระยะเวลาสั้นยาวไม่เท่ากัน อาจจะ10กว่าวัน หรือกินเวลาหลายเดือน เด็กหนุ่มเองก็เคยถามไถ่ถึงจุดหมายของชายแก่ช่างตีเหล็กเช่นกัน แต่สุดท้ายแล้ว ชายชราก็มักจะเปลี่ยนเรื่องคุย การเดินทางกลับเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น ส่วนที่สองก็คือป้ายหยกประหลาดชิ้นนี้ ชายแก่ช่างตีเหล็กเป็นเพียงนักหลอมอาวุธที่แสนธรรมดาต่ำต้อยผู้หนึ่งแล้วละก็ คงไม่อาจพูดกับถังฮวนได้อย่างเต็มภาคภูมิ ว่าป้ายเล็กๆชิ้นนี้จะช่วยเหลือเขาให้ผ่านพ้นความยากลำบากไปได้ เมื่อผ่านพบเข้ากับหายนะ ถังฮวนไม่สนแล้วรีบใช้เวลาฝึกฝนก่อนดีกว่า ถังฮวนพึมพำเสียงเบา เก็บป้ายหยกเข้าที่อก ก่อนจะสงบจิตใจ และเริ่มฝึกฝนเคล็ดหลอมจิตผ่านชีพจร ความสำเร็จที่ได้รับในช่วงหัวค่ำส่งผลให้ถังฮวนมั่นใจมากขึ้น และเรื่องสำคัญอันเร่งด่วนในยามนี้ ก็คือการทำให้ชีพจรวิญญาณสองเส้นแรก ต่อกับชีพจรวิญญาณเส้นที่3จากนั้นก็เริ่มฝึกฝนทักษะการต่อสู้เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่ง ถังฮวนมีจิตใจแน่วแน่ไร้ความวอกแวก เมื่อเขาตื่นขึ้นมาจากภวังค์การฝึกฝน นอกบานหน้าต่างก็มีแสงอรุณโผล่พ้นขอบฟ้าหนึ่งราตรีผ่านไป ชีพจรวิญญาณทั้งสามเส้นก็ได้ขยายกว้างเท่ากันแล้ว
ตอนที่ 3-4 ก็จบลงแค่นี้นะครับ หากใครที่ชื่นชอบนิยายแนวนี้ ช่วยกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ